มีร้านกาแฟดีๆมาแนะนำกันครับ คาเฟ่ดังจากสิงคโปร์ Sanies ครับ มากันที่สาขาพร้อมพงษ์นะครับ ทางออกฝั่งห้าง เอ็มควอเทียร์ นะครับ ให้เราลงบันไดจากตรงสกายวอล์กลงไปนะครับ มันจะเป็นทางที่มุ่งไปซอยสุขุมวิท สามสิบเก้า นะ ร้านจะอยู่ในซอยก่อนถึงซอยสุขุมวิท สามสิบเก้า นะครับ ก็คือสะดวกมากๆเลย เดินจาก บี ที เอส ไม่ไกลเลยครับ พอเราเห็นป้ายร้านอิ่มจังนะครับ เลี้ยวซ้ายเข้ามาอีกประมาณ สองร้อย เมตร เจอแล้ว Sanies ทางซ้ายมือ นี่นะครับ ทางบริเวณหน้าร้าน ป้ายจะเล็กนิดนึงนะ แต่ก็บรรยากาศหน้าร้านเนี่ยก็จะมีความแบบมินิมอลมินิใจเนอะ เดี๋ยวเราลองไปดูข้างในกันครับว่าเป็นยังไง ร้านเนี่ยจะคนเยอะตลอดเวลาเลยนะครับ แล้วก็รถที่จอดหน้าร้านเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะเลย เพราะว่าที่ร้านเนี่ยนอกจากเป็นคาเฟ่แล้วนะครับ เขาก็ให้บริการเป็น all day dining ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะทำให้คนค่อนข้างเยอะ และลูกค้าส่วนใหญ่ของเขาก็จะเป็นชาวต่างชาตินะครับ ภายในร้านตกแต่งให้มีความ homey อบอุ่นนะครับ เขาบอกว่าด้วยความที่สาขาเนี้ยตั้งอยู่แถวพร้อมพงษ์ที่มีคนญี่ปุ่นค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยใส่ใจการตกแต่งเนี่ยให้มันออกมามีความเป็น homey มีความเป็นเซนแบบนี้ครับ จริงๆแล้วผมเคยมาดื่มกาแฟที่นี่ไปแล้วนะครับ แล้วก็ค่อนข้างประทับใจเลย เพราะว่าเมล็ดกาแฟค่อนข้างเยอะ แล้วก็บาริสต้าเขาฝีมือดีมากๆ ก็เลยอยากแนะนำให้ทุกคนลองตามมาครับ นี่ก็จะเป็นส่วนของเมนูช่วงคริสต์มาสนะครับ ใครมาช่วงนี้ก็จะได้ชิมนะ มาลองดูส่วนของเมนูกันครับ ผมว่าเมนูเขาเนี่ยเยอะมากๆเลย ทั้งอาหารเครื่องดื่มแล้วก็ขนมเลยนะครับ หลายๆคนบอกว่าตัวเมนูอาหารเช้าเขาอะอร่อยมากๆเลยนะครับ แต่ว่าผมยังไม่มีโอกาสได้ชิมเลยนะ เพราะว่ามาทีไรก็คือคนเยอะมากๆ มาทีไรก็ได้แค่ซื้อขนมปังหรือว่าซื้อกาแฟแล้วก็กลับไปครับ ตัวพิซซ่าของเขาก็น่ากินเหมือนกันนะครับเนี่ย เห็นแล้วก็หิวเลย เอาครับ มาเข้าสาระของเราวันนี้เรามาดูกันในส่วนของเครื่องดื่มนะครับ เขาก็จะมีให้เลือกหลากหลายเมนูเลยนะครับ ตัวกาแฟเนี่ยสามารถเลือกเมล็ดได้หลายแบบเลยนะครับ ลองปรึกษาทางบาริสต้าหรือว่าน้องหน้าร้านดูว่าวันนี้มี character แบบไหนให้ชิมบ้างนะครับ นี่ส่วนของ Dirty เดี๋ยววันนี้เราจะลองสั่ง Dirty ตัวดังของเขาไปลองกินครับ นี่คินาโกะตัวนี้เลย สั่งกาแฟไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ระหว่างนี้ลองมาดูขนมกันบ้าง อันนี้เค้กแครอทที่เนี่ยเค้กแครอทอร่อยมากๆเลยนะครับ ใครที่ชอบทานเนี่ยแนะนำมากๆแล้วก็จะมีส่วนของขนมอบนะครับ ครัวซอง Danish ต่างๆนะครับ ก็อร่อยเหมือนกัน ยืนมองขนมเพลินๆนะครับ หันมาเจอตัวนี้ Chorizo Cold Brew อยากลองชิมมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสได้ซื้อเนี่ยจะลองมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ขนมของเขาเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับ ใครที่เคยมาชิมแล้วก็มีเมนูไหนที่แนะนำเนี่ย recommend บอกกันใต้คอมเมนต์ได้นะครับ แล้วผมจะตามลองกลับมาชิมดูบ้างว่าอร่อยจริงๆไหม กาแฟที่นี่เขาก็ roast เองนะครับ วันที่มาเนี่ยเขาเปิดสารตัวนี้ไว้ให้ชิม แต่วันนี้เราจะสั่งเป็น House Blend ของเขานะครับ และอันนี้ก็เป็นเมล็ดที่เราจะดื่มกันในวันนี้นะครับ ทีรามิสุเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ กาแฟของเราวันนี้สั่งไปสองแก้วนะ ไอซ์อเมริกาโน่ แล้วก็คินาโกะ Dirty เดี๋ยวลองไปชิมกันหน้าร้านครับ ถึงเวลาความอร่อยแล้วครับ อันนี้เป็นคินาโกะ Dirty นะครับ หอมกลิ่นผงคินาโกะ แล้วก็หวานละมุนละไมแบบธรรมชาติอร่อยมากๆเลยครับ แนะนำเลยสำหรับเมนูนี้ อีกแก้วก็เมนูประจำของเรานะครับ ไอซ์อเมริกาโน่ อันนี้ออกมาเป็นแนว fruity นะครับ หอมกลิ่นผลไม้แล้วก็ติดกลิ่นเปรี้ยวนะ แต่ว่ารสชาติไม่เปรี้ยวอร่อยมากๆเลยสำหรับใครที่ขับรถมาที่ร้านนะครับ แนะนำให้จอดที่ เอ็มควอเทียร์ แล้วก็เดินมาดีกว่านะครับ เพราะว่าที่จอดบริเวณหน้าร้านนะมันไม่ค่อยเยอะนะ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับร้าน Sanies ร้านดังจากสิงคโปร์ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Pai Young Channel นะครับ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้านะ วันนี้ไปแล้ว บายจ้า